วัยรุ่นเบทบาท
เกมนี้ไม่เหมาะกับบุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
กลับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ กับวัยรุ่นเบทบาทกับเกมในตำนานอย่างสาวถ้ำนะครับวันนี้ เราก็ปั่นกันแบบชิวๆกันเลยแล้วกันนะฮะวันนี้โอ้วายลงแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้โห รางวัลก้อนโต เป็นไงบ้างฮะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ หายเล่นน้ำที่ไหนกันบ้าง หรือว่ายังไหลกันอยู่นะครับวันนี้ เกมตำนานนี้สาวถ้ำนะฮะ ส่วนใครที่อาจจะลืมไปนะครับ ว่ายังมีเกมนี้อยู่นะฮะ อย่าลืมแวะมาชมมันก่อนนะครับ กับสาวถ้ำ อย่าลืมกดติดตามวัยรุ่นเบทบาทของเราด้วยนะครับ ตรงไหนไม่ดีสามารถติชมกันได้นะฮะ เราจะ นำกลับมาพัฒนาช่องของเรานะฮะ หรือใครมีข้อสงสัยมีอะไรที่สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อยากให้ทำเกมไหน อยากให้ดู เอ่อรีวิวส่วนไหนมีอะไรแนะนำสามารถพิมพ์คอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะครับเข้ามานะฮะ เราจะนำคำความคิดเห็นของทุกคนนะฮะเข้าไป ปรับปรุงช่องของเราให้ดูดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอ้ยวายหน้าทองแต่ทองสองตัวแต่วายดังแถวอะ สวยอยู่ <coughs> คือตรงนี้เป็นเว็บใหม่นะฮะคือเพื่อนส่งมาเหมือนกัน คือ ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไง แต่ดูทรงแล้วให้น้อย <laughs> ให้ทีละสิบสิบห้าอะไรเงี้ยโอ้ยน้อยจริงเชียวใครไปเที่ยวกันที่ไหนมาบ้างนะช่วงหลังสงกรานต์นี้ ผมต้องกลับมาทำงานอีกแล้วนะฮะ เราต้องมานั่งดูเกมใหม่ๆเกมนี้เข้ามาใหม่นะของค่ายต่างๆนะวันนี้ โอ้ยวาย คิวโอ้ไม่ลงด้วยปรับไปเลย เพิ่มเทอร์โบแล้วกันขี้เกียจรอนานละ ชักช้าแล้วเกิน เว็บเด็กน้อยแล้วเนี่ย ไม่อะไรเลย ล็อกยูทเปล่า อย่ามาล็อกกันเว้ย คลิปนี้ เกมนี้นะไม่เหมาะกับบุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ <coughs> จุดประสงค์ของ คลิปเราเราทำแค่รีวิวเกมนะฮะ ใครที่ไม่เคยเห็น ใครที่ไม่เคยแบบเห็น free spin หรือรูปแบบต่างๆภายในเกมนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่องของเราได้เลยนะครับ อ้าว เฮ้ย ฟรีหรือเปล่า ไม่ให้ด้วย เราจะพยายามปรับปรุงช่องให้ดูแบบดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เจ็ดสิบสอง ก็ได้อยู่ <coughs> ยังไม่หายเลยนะช่วงนี้ เล่นน้ำสงกรานต์ก็เหมือนอาการแย่ลงกว่าเดิม มาลงมา โอ้ยไม่ลง ไม่ลง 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 <laughs> ใครที่มาแนะนำเกมมาแนะนำไอ้ช่องทางอะไรให้เล่นเนี่ย ขอเอาดีๆหน่อย จะมาเจอเว็บแบบ โอ้ย หมาไม่แดก ให้น้อยจริง เออ วาย ไม่ได้ใช้อีก ขนาดเทอร์โบแล้วเนี่ย ไปสเปนยังไม่เข้าเลย ต้องเทอร์โบหนักๆแล้วมั้ง มีเร็วกว่าเทอร์โบนี่ไหม เออ มาหน่อย โอ้ไม่มาเลยโว้ย ว่าวยาว เออ แปด <laughs> ม่วง โอ้โห เขียวมาอยู่ หน้าม่วง โอ้โห อะไรครับเนี่ย อย่ามาชวนกูเล่นนะ แม่งเอ้ย ให้แค่เนี้ย ให้อย่างน้อย มันจะแตกกับเขาไหมเนี่ย โอ้โห ไหลเป็นขี้เลย เกมในตำนาน แดกในตำนานสาวถ้ำเนี่ย ผมเคยได้น้อยสุดที่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์หก อะ หรือเปล่านะ ซื้อ free spin ด้วย ไอ้สาวถ้ำเนี่ย หมาไม่แดกเลย โคตรแบบ อาภัพอะ แล้ววันนี้ต้องมาทำ ต้องทำให้ครบไง ต้องทำให้ครบทุกเกมไงของค่ายนี้ ไม่งั้นแบบ มันจะมีอะไรติดอยู่ในหัว ขอแบบทำรีวิวต้องทำให้มันครบ โอ้โห ยกแผง หนึ่งกี่ตัวนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดตัว สิบหกฟรี เออสิบหกเฟดูซิให้กูเท่าไหร่ เออมาเจ๊เออยกแผง เออสิบมา สิบมาเจลงอุ้ยวายมาแล้วเออสิบมา สิบโอ้โหไปลงเลยแถวสองครับ แถวหนึ่งสิ สามเจ็ดสอง มันต้องด่ามันถึงจะมา ไม่ด่านี่ไม่มาเลย หมั่นไส้จริงทำให้มีอารมณ์ไปละ คิวเออ สิบ โอ้โห มาหน่อยมาหน่อยขอแบบหนักๆหน่อยสิบหกฟรีนะเว้ย เออ เฮ้ยเข้าไหมเข้าไหม เข้าไหมให้อีกไหมเออไม่ให้ด้วย <laughs> หนึ่งหกศูนย์ เหมือนจะคืนทุนแล้วแหละ โคตรเหมือนไส้เลย จะให้ก็ให้แล้ว ลุ้นอยู่ได้ ได้สิบอยู่ได้สิบสามแถวสี่แถว ได้สิบสี่แถวแรก จะให้ก็ให้ลีลา เอองี้ดิ สวย เอ้ยยกแผงสิบ เอ้ยสวยเจแถวหนึ่งโอ้โห เจแถวสอง โอ้โห อยากได้แบบเจ็ดเก้าหกเออมาแล้วอย่างนี้หน่อย ให้มันจุ่มฉ่ำหัวใจหน่อยถ้าไม่ด่านี่ก็ไม่มาเลย หัวร้อน อย่านะอย่านะอย่าล็อกยูทกูนะ <laughs> เออ เนี่ยเนี่ยของแท้ เออน้ำม่วงเออ ให้มันสดชื่นหน่อย เอออย่างนี้สิครับ ลงอีก ลงอีก โอ้โหเขียว ลงอีก เจ อะไรก็ได้มาก่อน จะให้ก็ให้เร็วๆจะให้ก็ให้ เจมา เอมา อะไรก็ได้มาก่อน โอเค คุ้มละ วันนี้คุ้มละ เออ หน้าเขียว อ้าว เน็ตไม่ดีเหรอ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ใครที่ไม่เคยเห็น free spin สาวถ้ำนะฮะ ใครที่ยังไม่รู้จักสาวถ้ำนะฮะ สาวคนนี้มีอัตรา เขาเรียกอะไรวะ หมายจับ หมายหัวนี่เยอะมาก สองหกสี่ เราหมดไปกับสาวถ้ำนี้ เยอะมากนะฮะ <laughs> ใครที่เคยฟรีซื้อ free spin แล้วเจอแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นี่คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ใครเคยได้น้อยที่สุด หรือว่าได้เท่าไหร่เนี่ย แชร์ประสบการณ์โดนสาวถ้ำแดกกันหน่อย ผมเนี่ยได้น้อยสุดประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก หรือ ศูนย์จุดหกศูนย์ นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย วันนี้มันต้องปาดคอกันอย่างนี้ เออ สับสับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักสาวถ้ำนะฮะ นี่แหละหน้าตาสาวถ้ำวันนี้ แล้วก็ free spin ข้างในนะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อย่าลืมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามมันด้วยนะครับ คลิปเราจะ on ทุกห้าโมงเย็นนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ คำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพ สุภาพ สุภาพ ขออภัยมาในที่ดีด้วยนะจ๊ะ เวลาวันนี้ขอตัวลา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 ไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ